ก็สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องของเฮา มื้อนี้แอดมินนะครับผม สิพาพี่น้องมาส่องตัวเลขกับปู่ใหญ่นะครับ ซึ่งมื้อนี้เป็นวันพระนะครับ แอดมินกะจุดประจำทุกวันพระนะครับ โดยเฉพาะวันพระใดที่เป็นวันพระใหญ่หรือว่ามีพี่น้องขอให้จุดธูปเสี่ยงทายขอตัวเลข แอดมินก็สิจุดให้นะครับ หรือว่าคันเป็นวันพระใหญ่ที่ไหว้ใหญ่จักหน่อย แอดมินก็สิจุดธูปขอโชคลาภคือกัน ขอนำปู่เพิ่น มื้อนี้เป็นวันเสาร์วันที่ 23 นะครับ เป็นวันพระคือกัน ที่ทางอำเภอเพิ่นก็มีการบวงสรวงนะครับ ไหว้ศาลหลักเมือง แอดมินก็เลยคิดว่ามีพิธีใหญ่อยู่ในพื้นที่นี่ เพิ่นก็คงสิมีโชคลาภให้คือกัน ปู่เพิ่นก็คงสิมาคือกัน แอดมินก็เลยขอเพิ่นนะครับ จุดธูปขอนำปู่เพิ่นคือกัน แต่ว่าแอดมินก็ไหว้ธรรมดานะครับ ไหว้ปกติธรรมดาด้วยผลไม้นะครับ มีคำหมากคำยานะครับ ไหว้เท่าที่พอหาซื้อได้ในละแวกนี้ มื้อนี้พ่อเฮงนะครับ ไหว้แล้วก็เลยจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภกับปู่ ขอให้ตัวเลขในธูปเสี่ยงทายเป็นตัวเลขโชคลาภ ตอนนี้ธูปกำลังไหม้อยู่นะครับ ทันได้มีตัวเลข เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวคงสิได้ลงสีให้เพิ่นใหม่นะครับ ลงสีให้ปู่เพิ่นใหม่ รู้สึกว่าสีสิคุณภาพบ่ค่อยดีปานใดนะครับ หน้าแล้งนี่แอดมินก็คงต้องลงสีใหม่นะครับ ให้เพิ่นมีชีวิตชีวา ให้มีสีสันสวยงาม นี่รู้สึกว่าสีก็อยากลอกนะครับ สีอยากลอกออกแล้ว แต่คุณภาพก็สิบ่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวแอดมินต้องไปหาสีที่คุณภาพดีๆ มาลงใส่องค์ปู่นะครับ ถ่ายไปได้แอดมินกับบ่ถ่ายพี่น้องเห็นรอบๆองค์เพิ่นนะครับ มื้อนี้ถ่ายพี่น้องเห็นรอบๆองค์เพิ่นก่อน คันพี่น้องติดตามอยู่ทาง ช่องเพจ Facebook อ่ะ เป็น เพจแอบอ้างนะครับเด้อ พ่อเฮงนะครับแอดมินบ่เคย นำไปลงเพจนะครับเพราะว่าพ่อเฮงหยุดตะโดดแล้ว โดยเพจเพิ่นก็สิเอารูป โลโก้ปู่ใหญ่ของแอดมินนี่ล่ะ ไปแปะใส่รูป เป็นคล้ายๆกับศาลาวัด อันนั้นเพจแอบอ้างนะครับเพจปลอมนะครับมิจฉาชีพ ของพ่อเฮงสิมีเฉพาะ YouTube นะครับมีเฉพาะ YouTube แอดมินกับพ่อเฮงได้สั่งเสือนะครับสั่งเสือพาแคตตัน นะครับ สั่งเสือไว้ แล้วก็ลงนะครับ เอารูปปู่นะครับ ลงไปเป็น สัญลักษณ์อยู่ในเสื้อโดยเสื้อสิเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ เป็นสีขาวทั้งหมด เพื่อเป็นการ แสดงความ ศรัทธาในองค์ปู่ เสร็จแล้วพ่อเฮงก็สิเอาไปให้ ครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นปลุกเสกให้ เพิ่น ลงนะให้ เพราะว่ามีพี่น้อง ทางช่องของเฮาหลายท่านหลายคน ที่ศรัทถือ ที่นับถือศรัทธาปู่ นับถือศรัทธาองค์ปู่ ก็อยากได้เป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับแอดมินก็เลยจักสิเฮ็ดจังใดก็เลยเฮ็ดเป็นเสื้อดีกว่านะครับ เฮ็ดเป็นเสื้อดีกว่า แล้วก็สิมีรูปองค์ปู่อยู่ตรงหน้าอกนะครับ สั่งให้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาไป ปลุกเสกนะครับ ไปลงนะ โดยพระอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงจักหน่อย นะครับพี่น้องอยากได้ก็รอเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้เป็นที่ระลึกไว้ถ้าบูชา มีองค์ปู่อยู่นำนะ ความเจริญรุ่งเรืองก็สิ ไปฮอดไปถึงนะครับ ตัวหนึ่งก็สิบ่หลายนะครับแอดมินก็ กำหนดไว้ 339นะครับ339 บาท เสื้อตัวหนึ่งนะครับเป็นผ้าแคตตอนย่างดีนะครับผ้าย่างดีเดี๋ยวแอดมินสิพามาซอง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ธูปใหม่หมดแล้วนะครับ เลขธูปนะครับประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นะครับ 061 นะครับ เป็นเลข 061 นะครับเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับไว้ถ้าไปเปรียบเทียบไว้ถ้าไป เสี่ยงทายเบิง แต่ว่าแอดมินก็ขอจากปู่แล้วล่ะขอให้ตัวเลขอยู่ในธูปดอกนี้ เป็นตัวเลขโชคลาภให้กับพี่กับน้อง ทางช่องของเฮาเมื่อสุผู้สุคน061นะครับ ปู่เพิ่นให้ประจำนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยจุดได้96เลขออก89นะครับ ก็สิว่า96นะครับงวดที่ผ่านมานั่นน่ะ ตัวบนบ่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ชัดเจนหมดคู่โตนะครับ061เลข061นี่แอดมินเคยจำได้นะครับ ตอนนั่นรู้สึกว่าจะปีกายปีก้อนนี่นะครับ แอดมินจุดมาฮอดเลข0เลข0หักออกเหลือแต่เลข61เลขก็เลยออก61นะครับ กับบ่แน่คือกันงวดนี้อาจจะเป็น61ก็เป็นได้ หรืออาจจะมา3ตัวเลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็น061ไปเลยก็ได้ นะ พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเอาไปไว้ถ้าเปรียบเทียบไว้ถ้าเบิ้งเอาไว้ถ้าไปเสี่ยงทายเบิ้งเด้อครับเด้อ กสาธุเด้อปู่เด้อก็ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภของลูกหลาน ในงวดวันที่1 ธันวาคม 2565ได้เด้อปู่เด้อ ขอให้พี่น้องทางช่องของเฮาโชคดี มีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคน คันบ่เป็นเลขท้ายสองตัวก็เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1เด้อปู่เด้อ ขอสองอย่างนี่ล่ะ ตายายภูมิเจ้าที่ก็ให้เบิ่งแยงปกปักรักษา ค้ำชูยูส่งให้พี่น้องทางช่อง มีโชคลาภกันทุกท่านทุกคนเด้อ นี่แหละครับ 061 นะครับ 061 นะครับเด้อ 061 เลขธูปปู่ในมื้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้า บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใด ตั้งแต่ 106 ก็ออกสองเทื่อนะครับ งวดนี้ก็บ่แน่ อาจจะเป็น 061 หรือจะเป็น 160 ก็เป็นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชค วาสนาดวงของแต่ละท่านแต่ละคน บางท่านเห็นอยู่ก็บ่มีความเชื่อก็บ่โชคดี บางท่านก็ได้ยินหน่อยๆ ก็มีความเชื่อความศรัทธาก็กลายเป็นผู้โชคดีไปได้คือกัน อ้าว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญของเฮา ดวงของคนเราจะไม่เหมือนกันนะครับ ขอให้พี่น้องทางช่องของเฮาโชคดี มีโชคกันทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำๆ รวยๆ ครับ ก็สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีชัยนำกันทุกท่านทุกคนเด้อ สาธุ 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 สาธุ